ท่าน ประธานที่เคารพผมอดิศรเพียงเกษ บัญชีรายชื่อจากพรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นประธาน วิปรัฐบาล ผมเข้าใจเรื่องการถามกระทู้สดนะครับ เมื่อครั้งที่ท่านกฤษคงเพชร ทำหน้าที่เป็นรองประธานสภา เดี๋ยวนี้ท่านเสียชีวิตแล้ว ผมเป็นประธานกรรมาธิการร่างข้อบังคับ เป็นกรรมาธิการวิสามัญชุดเดียวที่ไปดูงานถึงแคนาดาและอังกฤษเรื่องกระทู้สด ที่ประเทศที่เขาเจริญนั้น เขาให้หนึ่งชั่วโมงเรื่องกระทู้สดไม่มีกระทู้แช่ตู้เย็นแบบเรา ถามปั๊บวันนี้นายกรัฐมนตรีมีภารกิจอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่ของเรา ผมเชื่อมั่นผมได้พูดคุยกับท่านนายกรัฐมนตรี ท่านอยากจะมาที่สภาแห่งนี้ครับ ผมจะรับปากแทนท่านก็คงไม่ได้แต่ท่านอยากจะให้ความสำคัญ ต่อการถามกระทู้สดทุกกรณีทั้งรัฐมนตรีทุกคนด้วยครับ เราจะประเมินสมสมรรถภาพคุณภาพของรัฐมนตรีด้วย ถ้ารัฐมนตรีไม่สามารถมาตอบกระทู้ได้ จะสมควรอยู่ในตำแหน่งหรือเปล่าก็พิจารณาตัวเองไป ผมรับปากกับทางฝ่ายค้านครับผมจะพยายามทำหน้าที่ประสานงานกับ รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีให้มาตอบกระทู้ให้เห็นสภาอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เป็นที่ควบคุมตรวจสอบ ไม่ใช่เฉพาะฝ่ายค้านฝ่ายพวกผมก็อยากจะถามเหมือนกัน จึงขออนุญาตแต่คราวนี้ท่านไปที่ประเทศกัมพูชาเป็นภารกิจที่ ที่ที่ เราควรจะให้ความเคารพนะครับในการทำหน้าที่ จึงขอรับปากท่านประธานว่า ทางวิปฝ่ายรัฐบาลทุกท่านจะพยายามประสานไปทางรัฐมนตรีทุกท่านเกี่ยวกับการตอบกระทู้ไม่ว่ากระทู้สดกระทู้ทั่วไปและกระทู้ถามแยกด้วยนะครับของเรามีกระทู้ถามแยกด้วย จึงขอเรียนเป็นเบื้องต้นครับท่านประธานครับ